โอเค และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ One Bangkok นั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ TESLA Experience Center นั่นเองฮะวันนี้ก็เป็นการเปิดตัววันแรกเลยนะที่ One Bangkok ใครเนี่ยที่อยู่ใจกลางกรุงเทพนะครับ ก็มาที่นี่ได้นะที่ One Bangkok ไม่ต้องออกไปนอกเมืองแล้วนะฮะ เพราะว่าที่นี่มีแล้วนะครับสำหรับ TESLA Experience Center นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมีรถจอดในงานมากมายเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของโมเดลสามนะครับ ตัว Long Range ที่วิ่งได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร รวมถึงในตัวของโมเดล Y นะฮะ Long Range Dual Motor ก็มีมาด้วย อยู่ชั้น G นะสำหรับ TESLA Experience Center นะอยู่ชั้น G นะครับ เสียงดังหน่อยนึงวันนี้ ใครอยากได้แบบโมเดลนะฮะก็มีด้วยนะครับแบบนี้ Cybertruck ก็มีนะโมเดล เราจะเห็นว่าเนี่ยโลโก้ของมันเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นสีดำแล้วก็ยังมีกล้องหน้ามาให้อีกด้วยเห็นไหม นี่มีกล้องหน้ามาให้อีก โอเค ภายในก็ประมาณนี้นะฮะก็เคยรีวิวให้ดูไปแล้วนะครับที่ศูนย์ Tesla Center รามคำแหง การไฟเลี้ยวมีมาให้นั่นเองนะครับแบบนี้นี่ การไฟเลี้ยวมีมาแล้วมีการอัปเดตฮาร์ดแวร์ใหม่ด้วยเช่นกันนะฮะสำหรับตัวโมเดลสามนั่นเอง เนี่ยประมาณนี้นะครับก็เหมือนกับตัวโมเดล Y แหละฟีเจอร์การใช้งานต่างๆนะครับ สามารถปรับได้นะฮะการเร่งความเร็วจะเป็นแบบชิลมาตรฐานนะครับ หรือว่าน้ำหนักการบังคับเลี้ยวเนี่ยจะเอาเป็นแบบเบามาตรฐานหนักก็ได้นั่นเองนะครับ การชาร์จก็ดูได้จากตรงนี้เหมือนกันนะฮะ Autopilot ก็มาเปิดใช้ได้ตรงนี้ จอแสดงภาพก็ประมาณนี้นั่นเองนะ ซอฟต์แวร์ตัวนี้เป็นเหมือนตัวนั้นหรือเปล่าโอเคเหมือนกัน สองศูนย์สองห้าจุดสามสอง สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ประมาณนี้ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าโมเดลสาม Long Range ตัวที่วิ่งได้เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลเมตรคันนี้นั่นเอง เนี่ยที่จริงเนี่ยมันมีแง่งตรงนี้มาด้วยนะตรงชายล่างขอบประตูนะครับก็เนี่ยเอาเข้าลงล็อกกับตรงนี้ อืมก็แปลกเหมือนกันว่ามีไว้ทำไมนะ โอเคยางเนี่ยเป็นยาง Bridgestone นั่นเองนะฮะก็เป็นของ Turanza นั่นเองนะครับ ขนาดยางเนี่ยก็เป็น สองสามห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด ตัวนี้เนี่ยเป็นล้อขอบสิบแปดนั่นเองนะฮะเนี่ยตัวนี้เนี่ยวิ่งได้เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลเมตร อ่าโอเค พาดูภายในของไอ้เจ้าตัวโมเดล Y Long Range อีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ คันที่ผมเอาไปทดสอบมาเนี่ยเป็นสีนี้เลยนะ อืมภายในก็ประมาณนี้ คุ้นเคยกันดีอยู่ นี่ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ไฟ Ambient Light มีมาให้เลยรอบคันด้วย โอเค เบาะทางด้านหลังเนี่ยก็เหมือนกับตัวโมเดลสามนะครับ มีปรับได้ด้วยนะฮะ ปรับขึ้นมาแบบนี้ตืดหรือว่าจะปรับเอนนอนไปแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน
Machine technology, manufacturing technology. So to become uh, one of the most uh, efficient uh,
Three, two, one. Let's start.
นี่เป็นตัวหุ่นยนต์ของทางด้าน Tesla นะฮะ ถ้าเกิดเอามาโชว์เดินได้เมื่อไหร่เนี่ยแจ๋วเมื่อนั้นแหละ โอเคนะครับ นี่ก็คือจุดชาร์จของ Tesla ทั่วประเทศไทยเลยนะฮะ สีแดงๆที่คุณเห็นแล้วเนี่ยก็คือ Supercharge นะครับ ไอตัวสีเทาๆนั้นก็คือกำลังจะเริ่มขึ้นมานะ อย่างภาคใต้เนี่ยเห็นไหมฮะ มีมาแล้วนะที่ภาคใต้ตรงนี้ไม่รู้เป็นจังหวัดอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นอีกที่หนึ่งนะครับ เนี่ยประมาณนี้อย่างทางภาคเหนือเนี่ยก็มีครบหมดแล้วนะ กำแพงเพชรลำปางเชียงใหม่เชียงรายนะครับโซนภาคอีสานนั้นเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนะฮะ อืมนี่ประมาณนี้เลยนะฮะ ส่วนในโซนของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือตู้ชาร์จนะครับน่าจะเป็นรุ่นที่สี่ ประมาณนี้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พาดูแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้ากับการทดสอบขับ Tesla Model สาม ตัว Long Range ที่วิ่งได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ